วันที่ 14 มิถุนายน 2564 นายอำนวย มากทรัพย์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิจิตร มอบหมายให้นางมนัสเนตร ดิบปาน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเพื่อกำหนดกลุ่มเป้าหมายดำเนินงานลงพื้นที่เชิงรุก เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง ตามเป้าหมายที่กระทรวงแรงงานกำหนด ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดพิจิตร ศาลากลางจังหวัดพิจิตร ชั้น 2 อำเภอเมืองพิจิตร จังหวัดพิจิตร
สืบสานต่ออุดมการณ์เป็นที่กล่าวขานเรียกชื่อหน่วยงานกสรไม่เสื่อมคลาย